ดวงรายวันของคนที่เกิดวันอังคารนะคะ ประจำวันที่ หก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะสำหรับคนที่เกิดวันอังคารวันนี้ คนที่เกิดวันอังคารวันนี้หลายๆคนมีเรื่องไม่สบายใจนะคะ มีเรื่องคิดหนักคิดเยอะนะคะ หลายๆคนอยากจะไปบวชชีพราหมณ์อยากจะไปจำศีลภาวนาหรืออยากคิดเรื่องการทำสมาธินะคะ หลายๆคนกำลังมองหางานใหม่อยากเปลี่ยนงานนะคะ อยากหางานใหม่ๆเข้ามานะคะ อยากจะทำงานหลายๆอย่างไปพร้อมๆกัน คุณมีโอกาสได้ไปงานเลี้ยงฉลองงานเลี้ยงสังสรรค์นะคะ ได้ไปกินเลี้ยง คุณจะได้รับข่าวจากทางไกลนะคะ ช่วงนี้ระวังในเรื่องของอารมณ์คำพูดและการตัดสินใจ การขับรถต้องระวังในเรื่องของอารมณ์ อย่าขับรถเร็วนะคะ ช่วงนี้หงุดหงิดง่าย อารมณ์ไม่ค่อยดีนะคะ หลายๆคนช่วงนี้กำลังคิดอยากจะหาอะไรใหม่ๆเพิ่มเติม อยากจะไปเรียนต่อเรียนหาข้อมูลอะไรใหม่ๆเพิ่มเติมนะคะ ในช่วงนี้ สื่อนำโชคของคุณวันนี้คือเลขที่บ้านนะคะ เลขที่บ้านให้โชค สีเสริมดวงนำโชคของคุณคือสีส้ม สีเหลือง แล้วก็สีเทาให้โชค เลขหน้าไพ่ของคุณวันนี้ หนึ่ง สาม เก้า หนึ่ง สาม เก้า นะคะ ขอให้คุณโชคดีร่ำรวยค่ะ